สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้ารายการฮีลใจธรรมะ อธิษฐานแล้วรวย ใส่บาตรไม่เปลืองแรง พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกถึงพลังของจิต ที่คุณอาจจะมองข้ามไปตลอดชีวิต ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่เคยเจอคำถามนี้ผุดขึ้นมาในใจ เคยใส่บาตรแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อะไรกลับมาบ้างไหม คำถามที่เจ็บปวด แต่เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับ เคยไหมครับที่เราตื่นเช้ามาอย่างตั้งใจ เตรียมข้าวปลา อาหารที่ดีที่สุดเพื่อใส่ลงในบาตรของพระสงฆ์ ทำแบบนี้มาเป็นเดือนเป็นปี แต่พอถึงสิ้นเดือนเงินในกระเป๋าก็ยังไม่พอใช้ บางครั้งต้องหยิบยืม บางครั้งต้องเครียดกับตัวเลขในบัญชี คำถามที่ว่าเราทำบุญไปทำไม หรือบุญที่เราทำไปมันหายไปไหนหมด มันเป็นเหมือนเงาที่ตามหลอกหลอนเราอยู่เสมอ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับ เพราะผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น เคยเป็นคนที่ทำบุญไปอย่างเลื่อนลอย ทำไปเพราะเชื่อว่าดี ทำไปเพราะคนอื่นทำกัน แต่ไม่เคยเข้าใจเลยว่าบุญมันทำงานอย่างไร ไม่เคยรู้เลยว่าทำไมคนบางคนถึงดูเหมือนมีโชคมีลาภอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้เข้าวัดทำบุญบ่อยเท่าเราเลยด้วยซ้ำ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองวิ่งอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก วิ่งตามคนอื่นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีแผนที่นำทางเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ผมต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจัง ก่อนที่เราจะไปถึงแก่นของเรื่องทั้งหมด ผมอยากให้คุณได้รู้จักกับผมในอดีตก่อนครับ ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต ผมเป็นคนทำงานประจำที่รายได้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนัก แต่มีภาระค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วง ชีวิตในตอนนั้นเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายทุกวัน บางครั้งเงินเดือนที่เพิ่งเข้าบัญชีมายังไม่ทันข้ามวัน ก็ต้องถูกโอนออกไปเพื่อจ่ายหนี้สินและค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจนเกือบหมด ความเครียดเรื่องเงินกัดกินชีวิตผมทุกวัน ผมกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดง่าย มองโลกในแง่ร้าย และที่สำคัญที่สุด ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ฉันทำบุญตามความเชื่อมาตลอด เข้าวัดทุกวันพระใหญ่ มีโอกาสใส่บาตรก็ไม่เคยพลาด แต่ทำไมชีวิตก็ยังวนอยู่กับความลำบากทางการเงินไม่จบสิ้น ผมรู้สึกหมดหวัง รู้สึกเหมือนว่าบุญที่เราทำไปมันไม่ได้ส่งผลอะไรเลย มันเหมือนน้ำที่เทลงบนพื้นทราย หายไปอย่างเงียบๆ และในความรู้สึกที่สิ้นหวังนี่เอง ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะลองหาคำตอบให้กับตัวเองว่า บุญที่เราทำไปมันหายไปไหน มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผมมองข้ามไปอย่างแน่นอน และงานเดินทางค้นหาคำตอบนี้เองครับ ที่ทำให้ผมได้พบกับเทคนิคสำคัญ ที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังในพอดแคสต์นี้ ในช่วงชีวิตก่อนที่จะได้พบกับคำตอบที่แท้จริง ผมใช้ชีวิตเหมือนคนส่วนใหญ่ครับทำบุญเพราะเชื่อว่าดีทำบุญเพราะพ่อแม่สอนมา ทำบุญเพราะเพื่อนชวนไป แต่ไม่ได้มีเจตนาที่แน่วแน่และชัดเจนมากพอ ผมใส่บาตรด้วยจิตที่ฟุ้งซ่านบางวันก็คิดถึงเรื่องงานที่จะต้องไปทำบางวันก็คิดถึงเรื่องบิลค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่าย บางวันก็รีบร้อนจนแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะมองหน้าพระสงฆ์ที่เดินผ่านไปเลยด้วยซ้ำ การทำบุญของผมในตอนนั้น มันเป็นแค่พิธีกรรมที่ทำตามหน้าที่ทำไปให้เสร็จๆไปวันหนึ่งเท่านั้น ไม่มีพลังอะไรเลย มันเหมือนการยิงธนูแบบไม่มีเป้าหมาย ยิงไปเรื่อยๆไปเปลือยตามลม แต่ไม่เคยมีธนูดอกไหนไปปักอยู่ที่เป้าได้เลย ตอนนั้นผมไม่เข้าใจเลยว่าจิตของเรามีความสำคัญอย่างไร ผมคิดว่าแค่เราทำบุญบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แต่มันไม่ใช่เลยครับบุญกุศลที่เราทำลงไปก็เหมือนพลังงานบริสุทธิ์ชนิดหนึ่งแต่มันจะไม่มีทางไปถึงเป้าหมายได้เลยถ้าเราไม่ชี้ทางให้มันอย่างชัดเจน มันเหมือนเรามีเรือใหญ่ แต่ไม่มีหางเสือคอยบังคับทิศทาง เรือลำนั้นก็จะลอยเคว้งคว้างไปกลางทะเลไม่รู้จะไปขึ้นฝั่งที่ไหน และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมในตอนนั้น
จุดเปลี่ยนในชีวิตผมเกิดขึ้นในเช้าวันหนึ่งครับ ผมไปใส่บาตรที่วัดใกล้บ้านและในตอนนั้นผมก็ยังคงทำด้วยจิตที่สับสนวุ่นวายเหมือนเดิม แต่พอผมกำลังจะหันหลังกลับ พระอาจารย์รูปหนึ่งท่านก็เดินผ่านมา ท่านไม่ได้พูดกับผมตรงๆครับแต่ท่านพูดกับพระรูปอื่นที่อยู่ใกล้ๆว่า โยม บุญก็เหมือนจรวดนะ ขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงที่ชื่อว่าจิต ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจรวดก็ไม่ขึ้น คำพูดนั้นของท่านเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจผมเลยครับ มันทำให้ผมหยุดคิดแล้วนิ่งไปทันที ผมไม่รู้ว่าท่านตั้งใจจะพูดกับผมหรือไม่แต่คำพูดนั้นมันโดนใจผมอย่างจัง ผมเริ่มกลับมาทบทวนสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดชีวิต และผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผมขาดไปไม่ใช่การทำบุญให้มากพอ แต่สิ่งที่ผมขาดไปคือการตั้งจิตที่ถูกต้องต่างหาก มันไม่ใช่แค่การออกของไปให้พระแล้วจบกันไปแต่ในวินาทีที่เรากำลังทำบุญนั้นจิตของเราต้องมีความตั้งมั่นและมีเจตนาที่ชัดเจน บุญถึงส่งผลได้อย่างที่เราต้องการ การทำบุญแบบ เอ บี จี อธิษฐานก็เหมือนกันที่เราทำอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก แต่เราไม่มีภาชนะดีๆไว้รองรับ อาหารก็จะหกเลอะเทอะไปหมดไม่สามารถนำไปให้ใครกินได้อย่างที่ตั้งใจไว้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งสำคัญในชีวิตผมการเดินทางเพื่อเรียนรู้ที่จะควบคุม จิตของตัวเอง แม้ว่าคำพูดของพระอาจารย์รูปนั้นจะทำให้ผมฉุกคิดได้มากแต่เอาเข้าจริง ผมก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อยหรอกครับ ผมยังคงมีความสงสัยอยู่ในใจลึกๆว่ามันจะช่วยอะไรได้จริงเหลือแค่คิดตอนใส่บาตร ผมเป็นคนที่มีเหตุผลพอสมควรครับการที่เราจะเชื่อในอะไรแบบนี้แล้วมันต้องมีหลักฐานที่จับต้องได้ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆผมคิดกับตัวเองว่า ถ้าการอธิษฐานจิตมันได้ผลจริงป่านนี้คนก็รวยกันทั้งประเทศแล้วสิไม่เห็นจะต้องทำงานกันหนักขนาดนี้เลย และด้วยความสงสัยนี้เองผมก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรอย่างจริงจังในทันที ผมก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมทำบุญแบบเดิมและแน่นอนว่าปัญหาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเงินในกระเป๋าก็ยังไม่พอใช้เหมือนเดิมและความเครียดก็ยังคงกลับมากัดกินชีวิตผมทุกวันเหมือนเดิม ช่วงนั้นผมพยายามมองหาทางออกอื่นๆทั้งการทำงานที่หนักขึ้นการหารายได้เสริมแต่ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ดูเหมือนว่าปัญหาจะไม่มีทางจบสิ้นไปได้เลย ผมรู้สึกเหมือนกำลังดิ้นรนอยู่ในหนองน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนตมยิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจมลึกลงไปมากเท่านั้น จนในที่สุดผมก็ต้องกลับมาเผชิญหน้ากับคำถามเดิมอีกครั้ง และคราวนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะลองดู ผมจะลองทำในสิ่งที่พระอาจารย์รูปนั้นแนะนำดูสักครั้ง เพราะผมไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว หลังจากที่ผมตัดสินใจว่าจะลองดูอย่างจริงจัง ผมก็เริ่มหาข้อมูลครับ ผมได้มีโอกาสไปเข้าร่วมการปฏิบัติธรรมระยะสั้นกับพระอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระสายวิปัสสนาที่เน้นเรื่องของการฝึกจิตโดยเฉพาะและสิ่งที่ท่านสอนก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้ยินในวันนั้นอย่างน่าประหลาดใจ ท่านอธิบายให้ผมฟังว่าการอธิษฐานจิตที่แท้จริงไม่ใช่การขอแต่เป็นการสร้างเจตนาที่แนบแน่นและชัดเจนลงไปในจิต ท่านบอกว่าจิตของเรามีพลังงานมหาศาลถ้าเราสามารถรวบรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียวในขณะที่เราทำความดีได้พลังงานนั้นก็จะถูกส่งออกไปอย่างมีทิศทางและมีเป้าหมาย ท่านยังบอกอีกว่าการอธิษฐานจิตที่ดีจะต้องเป็นไปเพื่อสิ่งที่เป็นไปได้และชอบธรรม ไม่ใช่การขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือสิ่งที่จะไปเบียดเบียนผู้อื่น ท่านให้หลักการง่ายๆกับผมครับคือแนบแน่นชัดเจน แนบแน่นคือจิตต้องเป็นหนึ่งเดียว มีสมาธิในขณะที่ทำ ชัดเจนคือเราต้องรู้ว่าเรากำลังขออะไรอยู่ไม่ใช่ขอแบบลอยๆคำพูดนั้นของท่านเหมือนแผนที่ที่ผมตามหามาตลอดชีวิตครับมันทำให้ผมมองเห็นทางออกที่ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการลงมือทำและฝึกฝนตัวเองอย่างเป็นระบบ และในตอนนั้นเองผมก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งว่าผมก็ทำได้ผมก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้เช่นกัน หลังจากที่ผมได้ความรู้และหลักการจากพระอาจารย์มาแล้ว ผมก็ตัดสินใจที่จะลองทำจริงเป็นครั้งแรกครับ ตอนนั้นผมมีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่งที่ค่อนข้างหนัก ผมจึงตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนไปเลยว่า ฉันจะขอให้ปลดหนี้ก้อนนี้ให้ได้ภายในสามเดือน ทุกเช้าผมจะตื่นขึ้นมาอย่างตั้งใจ เตรียมอาหารเพื่อไปใส่บาตร แล้วก่อนที่จะตักอาหารลงในบาตร ผมจะหลับตาลงชั่วครู่หนึ่ง แล้วนึกถึงเป้าหมายที่ชัดเจนในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้โภคทรัพย์ที่ชอบธรรมเพื่อปลดหนี้สินให้หมดสิ้นภายในสามเดือน ผมทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน วันแล้ววันเล่า ไม่ได้รู้สึกว่าต้องได้ผลทันที แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจและเชื่อมั่นในทุกๆครั้งที่ทำ ในช่วงแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิม รายได้ก็เท่าเดิม หนี้สินก็เท่าเดิม แต่ผมก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะผมเชื่อมั่นว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง และผมก็ไม่ผิดหวังครับ เพราะหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือน สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หลังจากที่ผมเริ่มลงมือทำตามคำแนะนำอย่างจริงจัง สิ่งที่ผมเจอไม่ใช่เงินก้อนโตที่หล่นลงมาจากฟ้าครับ แต่เป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะทดสอบความตั้งใจของผมตั้งหาก มีครั้งหนึ่งผมได้รับงานพิเศษที่ดูเหมือนจะทำเงินได้ดี แต่พอทำไปได้สักพัก งานนั้นก็ต้องถูกยกเลิกไปอย่างกระทันหัน ทำให้ผมไม่ได้เงินอย่างที่วางไว้ หรือบางครั้งผมก็เจอเหตุการณ์ที่ต้องเสียเงินไปอย่างไม่คาดคิด เช่นรถเสียต้องซ่อม หรือมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆเข้ามาตลอดเวลา มันทำให้ผมเริ่มท้อแท้ เริ่มสงสัยในสิ่งที่ตัวเองทำอีกครั้ง แต่ในขณะที่ผมกำลังจะเลิกล้ม ผมก็ได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่เคยคุยเรื่องนี้กันมาก่อนเลย เขาเข้ามาแนะนำให้ผมรู้จักกับงานที่ตรงกับความสามารถของผมอย่างไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญงานนั้นก็กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องการคนอย่างเร่งด่วน มันเหมือนกับจักรวาลกำลังทดสอบผมอยู่ว่า ถ้าเรายังยึดมั่นในความดีและความตั้งใจเดิมอยู่ เราก็จะได้เจอกับทางออกที่แท้จริง ผมตัดสินใจที่จะลองคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตผม ช่วงเวลาที่ผมเริ่มรับงานใหม่ที่เพื่อนแนะนำเข้ามา เป็นช่วงเวลาที่ผมต้องทุ่มเทและทำงานอย่างหนักหน่วงที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ ผมต้องแบ่งเวลามาทำบุญในตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องรีบไปทำงานประจำต่อ จากนั้นตอนเย็นก็ต้องรีบกลับมาทำงานเสริมจนถึงดึกดื่น มันเป็นช่วงที่เหนื่อยล้าทั้งกายและใจครับ ในตอนนั้นเงินในบัญชีของผมอยู่ในช่วงวิกฤตที่สุด เงินเก็บที่พอมีก็เริ่มร่อยหรอลงไปทุกที และในขณะที่ผมกำลังจะสิ้นหวัง ผมก็ได้รับแจ้งว่าเงินที่ควรจะได้รับจากงานประจำต้องเลื่อนกำหนดการออกไปอีกสองสัปดาห์ มันเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้าครับ ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังจะจมลงไปในหลุมดำที่ไม่มีวันโผล่ขึ้นมาได้อีกแล้ว ผมเริ่มคิดว่าหรือว่าทั้งหมดที่ทำไปมันไม่มีประโยชน์เลย แต่ในความมืดมนที่สุดนั้นเอง ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้จ้างงานเสริมของผมครับ เขาบอกว่าเขาประทับใจในผลงานของผมมาก และเขาตัดสินใจที่จะโอนเงินค่าจ้างให้ผมล่วงหน้าทั้งหมด เพื่อเป็นการตอบแทนในความทุ่มเทของผม เงินก้อนนั้นใหญ่พอที่จะทำให้ผมรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้ และนั่นแหละครับคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดมันไม่ได้สูญเปล่า อย่างที่ผมเล่าไปในตอนที่แล้วครับ ช่วงที่เงินในบัญชีของผมกำลังจะติดลบ และผมกำลังท้อแท้ใจที่สุด นั่นคือช่วงเวลาที่ผมได้เจอกับโอกาสที่คาดไม่ถึง ผมคิดว่าในตอนนั้นถ้าผมไม่ได้ทำบุญอย่างสม่ำเสมอ และไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่อยู่ตลอดเวลา ผมอาจจะไม่มีพลังใจมากพอที่จะทำงานเสริมให้สำเร็จก็ได้ครับ ผมเชื่อว่าการทำบุญและอธิษฐานจิตมันไม่ได้ส่งผลในเรื่องของเงินทองเท่านั้น แต่มันส่งผลในเรื่องของพลังใจและความเข้มแข็งในตัวเองที่จะทำให้เราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างหากครับ ในช่วงวิกฤต ผมยังคงยึดมั่นในคำขอเดิม และยังคงทำทุกอย่างตามปกติ และสิ่งที่ผมได้รับกลับมาก็คือการได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปตลอดกาล โอกาสนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองครับ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองที่กลับคืนมาอีกครั้ง ความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าเราจะเจอกับเรื่องที่ยากลำบากแค่ไหน เราก็ยังมีทางออกเสมอ และทางออกนั้นก็มาจากบุญที่เราสร้าง และจิตที่เราตั้งมั่นนั่นเอง
ในที่สุดผมก็ได้รับเงินก้อนแรกที่ได้จากงานเสริมที่เข้ามาครับ เงินก้อนนั้นไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นในทันที แต่มันทำให้ผมสามารถปลดหนี้ที่เป็นภาระใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมออกไปได้ และที่สำคัญที่สุดมันทำให้ผมได้เห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากการอธิษฐานจิตที่ผมทำมาตลอดเจ็ดวันแรก เงินก้อนนั้นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ มันทำให้ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมาตลอดมันไม่ได้สูญเปล่า และมันทำให้ผมมีกำลังใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าบุญที่เราทำไปไม่ได้หายไปไหนเลยครับ มันเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกลงไปในดิน ถ้าเราดูแลมันอย่างดี รดน้ำให้มันด้วยการทำบุญและอธิษฐานจิตอย่างสม่ำเสมอ เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาและผลผลิตกับเราได้อย่างที่เราต้องการ หลังจากที่ผมได้รับเงินก้อนนั้นแล้ว ผมก็เริ่มมองเห็นแนวทางที่ชัดเจนขึ้นในชีวิตครับ ผมเริ่มวางแผนการเงินในระยะยาว และผมก็ยังคงทำบุญและอธิษฐานจิตอย่างสม่ำเสมอมาจนถึงทุกวันนี้ครับ หลังจากที่ผมได้สัมผัสกับผลลัพธ์การอธิษฐานจิตด้วยตัวเองแล้ว มุมมองของผมต่อการใส่บาตรก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ จากที่เคยเป็นแค่พิธีกรรมตามธรรมเนียมที่ทำไปอย่างไม่มีจุดหมาย มันกลับกลายเป็นพลังภายในที่ทำให้ชีวิตของผมมีทิศทางที่ชัดเจน การใส่บาตรสำหรับผมในตอนนี้ไม่ใช่แค่เอาของไปให้พระแล้วจบกันไปครับ แต่มันคือการสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองในทุกเช้า มันคือการที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ได้ตั้งสมาธิ ได้กำหนดเป้าหมายในชีวิต และได้ส่งพลังงานดีๆออกไปสู่จักรวาล และผมเชื่อว่าพลังงานดีๆเหล่านั้นก็จะดึงดูดสิ่งดีๆกลับเข้ามาในชีวิตเราอย่างแน่นอนครับ เมื่อผมสามารถจัดการกับปัญหาหนี้สินได้แล้ว ผมก็เริ่มใช้เทคนิคอธิษฐานจิตแบบเดียวกันนี้กับเป้าหมายใหม่ในชีวิตครับ ทั้งเรื่องของเงินลงทุน การหางานใหม่ที่ตรงกับความสามารถ หรือแม้แต่การดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิต แล้วผมก็พบว่ามันได้ผลจริงครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่จะสำเร็จในทันทีครับ บางครั้งก็ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ การอธิษฐานจิตมันไม่ได้เป็นเรื่องของความมหัศจรรย์อะไร แต่เป็นเรื่องของการที่เราสร้างเจตนาที่แน่วแน่ และเมื่อจิตของเราแน่วแน่ เราก็จะมองเห็นโอกาสและช่องทางที่คนอื่นมองไม่เห็น และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นกว่าเดิม มาถึงตรงนี้ผมอยากจะสรุปเป็นบทเรียนง่ายๆ ให้คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีครับ ข้อที่หนึ่ง วิธีตั้งจิตครับ ให้แน่วแน่และชัดเจน ไม่ใช่การขอแบบลมๆแล้งๆ ข้อที่สอง คำขอต้องบอกให้ชัดเจนว่าต้องการอะไร ไม่ใช่แค่ขอให้รวย แต่ให้เจาะจงลงไปด้วย เช่น ขอให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม จังหวะ วินาทีที่สำคัญที่สุดคือตอนที่เรากำลังหย่อนของลงในบาตร ให้ตั้งจิตให้แน่วแน่ในวินาทีนั้น ข้อที่สี่ บทอธิษฐานสั้นๆครับ ลองใช้บทนี้ดูครับ ขอให้ข้าพเจ้าได้โภคทรัพย์ที่ชอบธรรมด้วยแรงบุญนี้ ขอให้มีใช้ มีให้ มีเหลือแบ่งปัน สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามชวนคิดให้กับคุณครับ ถ้าพรุ่งนี้คุณต้องใส่บาตร คุณจะอธิษฐานว่าอะไรครับ ผมหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะทำให้คุณอยากกลับไปใส่บาตรอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ด้วยจิตที่แน่วแน่และคำขอที่คุณกล้าขอจริงๆ ถ้าตอนนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ผมขอฝากให้กดติดตามและแชร์ตอนนี้ให้กับคนที่กำลังหมดหวังเรื่องเงินอยู่ครับ เพราะบางทีคำพูดเพียงแค่ไม่กี่คำก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาลก็ได้ครับ